สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่มีการจัดกิจกรรมนะครับเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับสินค้าทางการเกษตรและสินค้าแปรรูปกับชาวเกษตรกรนะครับที่มีผู้บริโภคนะครับสามารถเลือกซื้อนะครับผ่านทางช่องทางต่างๆได้นะครับและในส่วนของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับที่จะมีการตั้งธงแซนด์บ็อกซ์วิทยาสถานทางวิทยาศาสตร์นะครับแนะปั้นช้างเผือกนะครับในป่าลึกนะครับให้เป็นอีเร็กซ์ใหม่ในสังคมนั่นเองทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะมีการผุดกำลังกลยุทธ์ 5 สมาร์ทในการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยนะครับทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับที่จะขยายระยะเวลานะครับให้กับโรงพยาบาลพิสูจน์ตัวตนผู้ป่วยโควิด -19 นะครับเข้าระบบดูแลจาก 1 วันกลายเป็น 5 วันนะครับเรามาเริ่มพูดคุยกันในส่วนของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเปิดเผยถึงภายหลังนะครับที่ได้มีการเปิดงานส่งเสริมสินค้าเกษตรปลอดภัยและได้มีการร่วมพูดคุยนะครับว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับร่วมมือกับตลาดไทยทิศซึ่งเป็นตลาดค้าปลีกส่งสินค้าทางการเกษตรที่ใหญ่นะครับแห่งหนึ่งในบางกอกน้อยนะครับได้จัดงานดังกล่าวขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางนะครับในการจัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรและสินค้าแปรรูปกับชาวเกษตรกรที่ได้พบปะพูดคุยนะครับกับผู้บริโภคโดยตรงได้เรียนรู้และเข้าใจถึงหลักการตลาดและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิตให้สอดคล้องนะครับกับความต้องการของตลาดอีกทั้งนะครับยังเป็นการสนับสนุนนโยบายตลาดนำการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตลอดจนนะครับช่วยเหลือชาวเกษตรกรนะครับให้มีช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าของชาวเกษตรกรมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายในการนำภาคเกษตรไทยนะครับสู่ความมั่นคงมั่นคงและยั่งยืนโดยต่อยอดนะครับจากการปรับเปลี่ยนฐานเดิมที่มีอยู่แล้วเพิ่มและก็มีการแก้ไขนะครับให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรในทุกมิติและวางรากฐานโครงสร้างนะครับให้เกิดผลทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวและเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติร่วมกับทั้งภาครัฐภาคธุรกิจและภาคของประชาสังคมมุ่งเน้นการพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรช่วยเหลือเกษตรกรและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนะครับให้เกิดขึ้นมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำผลผลิตนะครับล้นตลาดต้นทุนการผลิตสูงประสบภัยธรรมชาติฝนแล้งน้ำท่วมนั่นเอง จึงเกิดนโยบายนะครับตลาดนำการเกษตร ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งโครงการและเป็นภารกิจสำคัญนะครับที่มีการขับเคลื่อนนะครับโดยหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ร่วมกันบูรณาการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชน สหกรณ์การเกษตร และกลุ่มเกษตรกร ที่ทำให้เกษตรกรได้มีความร่วมมือในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม พัฒนาทางด้านการตลาด รวมทั้งนะครับการเสริมสร้างขีดความสามารถให้มีการแข่งขันในด้านต่างๆ เพื่อสร้างความสมดุลนะครับทั้งทางการผลิตและทางการตลาด โดยมุ่งหวังให้ชาวเกษตรกรนะครับสามารถผลิตสินค้าได้ตามความต้องการของตลาด ส่งผลให้เกษตรกรนะครับรู้จักการวางแผนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนนะครับการผลิตสินค้าการเกษตรนะครับสินค้าแปรรูป และสินค้าหัตถกรรมต่างๆ ที่มีมาตรฐาน เช่น GAP เกษตรอินทรีย์ มีคุณภาพและมีความปลอดภัย ยกระดับเป็นสินค้าพรีเมียม พร้อมเข้าสู่ทุกช่องทางการตลาดที่มีศักยภาพ ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคดิจิทัล ตอบโจทย์นะครับตรงใจต่อความต้องการของผู้บริโภคนะครับคุณผู้ฟัง และนำไปสู่นะครับภาคการเกษตรแบบครบวงจร ที่มีเกษตรกรนะครับสามารถสร้างรายได้ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านนายขจรเราประเสริฐ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวอีกนะครับว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้ดำเนินงานตามนโยบายทางรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเน้นการส่งเสริมการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำให้ประเทศไทยเป็นครัวของโลก และขับเคลื่อนนโยบายตลาดนะครับนำการผลิตเพื่อให้เกิดการสร้างรายได้ให้แก่ชาวเกษตรกร ตลอดจนมีการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพ และเพิ่มช่องการทางการตลาดให้กับชาวเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรในระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ Young Smart Farm และ Smart Farmer กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และกลุ่มส่งเสริมเกษตรต่างๆนะครับ โดยเน้นผลิตภัณฑ์และผลิตสินค้าที่มีความปลอดภัย มีคุณภาพ และได้รับการรองรับมาตรฐานนะครับที่มีตลาดรองรับหลายแห่งและอย่างยั่งยืนนั่นเองสำหรับงานดังกล่าวนะครับคุณผู้ฟังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากสำนักงานเกษตรจังหวัดทั้ง 6 จังหวัดเลยทีเดียว กลุ่มเกษตรกรจากสมาชิกตลาดเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรกรแปลงใหญ่ เกษตรกรรุ่นใหม่ และในกลุ่มของแม่บ้านเกษตรกรต่างๆ ในการนำสินค้ามาจัดจำหน่ายนะครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารตลาดไทยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงาน รวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนในการจัดงานในครั้งนี้อีกด้วย ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังผู้บริโภคนะครับจะได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัย ในราคาที่เหมาะสมจากชาวเกษตรกรโดยตรง และช่วยลดปัญหานะครับสินค้าล้นตลาดหรือว่าราคาตกต่ำโดยได้รับการสนับสนุนนะครับในการจัดเตรียมพื้นที่ในวางจัดจำหน่ายสินค้าโดยไม่คิดมูลค่าจำนวนกว่า 34 แผงค้า และรับผิดชอบค่าสาธารณูปโภคนะครับด้านไฟฟ้า น้ำประปา ตลอดจนนะครับความร่วมมือในด้านประชาสัมพันธ์กิจกรรมในการจัดงานสำหรับกิจกรรมภายในงานนะครับมีเกษตรกรมาร่วมในการออกร้านจัดจำหน่ายสินค้าจากทางการเกษตรนะครับนั่นก็คือในส่วนของพืชผักผลไม้ข้าวสารและผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรจากจังหวัดนนทบุรีนครปฐมสมุทรสาครชุมพรชัยนาทและกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการและเป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรได้ดีและสามารถเพิ่มรายได้ให้กับชาวเกษตรกรได้นะครับในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับที่ทางด้านศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานในการประชุมในการหารือกรอบงบประมาณนะครับผลสัมฤทธิ์และระบบบริหารการจัดการทุนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในช่วงของปี 2566 จนถึงปี 2570 โดยท่านรัฐมนตรีนะครับยังได้กล่าวเกี่ยวกับในส่วนของ PMU นะครับที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะเป็นผู้เลือกงานวิจัยจะให้ทุนการสนับสนุนการวิจัยหลายสิบปีนะครับซึ่งทางท่านรัฐมนตรีนะครับก็อยู่ในอุดมศึกษาและเห็นว่าส่วนใหญ่นะครับเป็นการทำงานจากระดับล่างขึ้นบนระยะแรกที่พัฒนานะครับต้องสร้างความพร้อมและความลุ่มลึกแก่นักวิจัยในแต่ละศาสตร์นะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับคุณผู้ฟังก็มีความพร้อมในเกือบทุกศาสตร์แล้วจึงได้มีการนำงานวิจัยนวัตกรรมในศาสตร์ต่างๆนะครับไปพัฒนาบ้านเมืองตามทิศทางที่ต้องการหัวใจสำคัญนะครับในช่วงของปี 2580 นะครับไทยต้องเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วให้ได้ดังนั้นนะครับในแต่ละ PMU นะครับต้องรับไปคิดต่อว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดถึงเป้าหมายดังกล่าวนะครับนอกจากนี้นะครับทางกระทรวงเนี่ยยังได้ทำแผนอุดมศึกษาและแผนววอนะครับซึ่งผ่านสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิทยานวัตกรรมและเป็นการตอกย้ำนะครับภายในปี 2570 นะครับทางกระทรวงจะต้องเป็นนกลไกสำคัญที่จะผลักดันให้ประเทศนะครับเข้าสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาได้แล้วนะครับและมีระยะเวลานะครับเพียง 6 ปีจะทำอย่างไรนะครับให้ประเทศไทยได้เริ่มขยับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางกระทรวงนะครับได้มีการตื่นตัวกันมากยิ่งขึ้นนะครับจะนำงานวิจัยนะครับไปสู่การปฏิบัติงานจริงไม่ขึ้นหิ้งหรือว่าเป็นเพียงแต่การวิจัยทางวิชาการเท่านั้นการที่จะได้งบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับต้องขึ้นอยู่กับความสุจริตในการทำงานและการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยอย่างระมัดระวังซึ่งจะต้องหารือกับทาง PMU นะครับเป็นระยะและปรับธงนะครับให้สอดคล้องกับความต้องการของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประเทศที่พัฒนาแล้ว BCG อุตสาหกรรม 4.0 และ EEC นะครับทางกระทรวงนะครับได้มีการตั้งธงทำวิทยาสถานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งทางกระทรวงเองจะต้องมีเวทีนำเสนอผลงานวิจัยสู่การปฏิบัติและการเรียนรู้ไปด้วยกันรวมไปถึงนะครับสถาบันที่เกี่ยวข้องกับทางกระทรวงทำให้ชุมชนทางวิทยาศาสตร์ของเรานะครับไม่ได้หมายถึงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่เป็นศูนย์ความเป็นเลิศและก็เป็นความร่วมมือกับหลายพื้นที่และหลายภาคส่วนนะครับ ในส่วนของวิทยาสถานทางวิทยาศาสตร์นะครับอาจจะเปิดสอนระบบปริญญาโทและปริญญาเอกเรียนทฤษฎีนะครับแบบไม่เป็นทางการและสามารถนะครับกำหนดศาสตร์ที่ไม่ได้เปิดสอนในมหาวิทยาลัยมากนักนะครับเช่นเทคโนโลยีอวกาศนะครับเพื่อให้เกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นโดยจะดำเนินการในรูปแบบ sandbox และให้ปริญญาบัตรภายใต้ความร่วมมือกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือสถาบันวิจัยต่างๆนะครับศาสตร์ที่อยากจะเห็นมากที่สุดนะครับนั่นก็คือวิชาของ BCG จากประสบการณ์ในการทำงานและยุทธศาสตร์ของประเทศซึ่งเป็นโมเดลสากลอีกด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังหรือในส่วนของวิชาที่เกี่ยวข้องกับมรดกวัฒนธรรมแบบไทยๆที่จะถอดบทเรียนนะครับจากความสำเร็จออกมาเป็นทฤษฎีไม่จำเป็นที่ต้องลอกเลียนแบบทฤษฎีต่างประเทศแต่ต้องต่อยอดนะครับและยกระดับเป็นเรื่องๆของไทยนะครับก็มีคนเก่งและในส่วนของภาคสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์ก็จะมีผู้ที่คิดนะครับและจะนำงานวิจัยในเรื่องบางเรื่องนะครับที่เราสนใจนะครับมาเปิดในหลักสูตรนี้อีกด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งโครงการที่ดีนะครับถ้าสมมุติเราได้มีการจัดตั้งขึ้นมาจริงๆแล้วประเทศไทยก็จะเป็นอีกหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ที่ดีนะครับที่ได้มีการพัฒนาแล้วก็มีงานวิจัยที่ดีไปสู่สังคมหลายประเทศทั่วโลกนะครับที่จะมีการเผยแพร่ยังให้สังคมทั่วโลกได้รู้นั่นเองนะครับในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์จิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับกล่าวในที่ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับหลังจากการเปิดประเทศว่าด้วยกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการเตรียมมาตรการในการสนับสนุนนโยบายของทางรัฐบาลในการเปิดประเทศนะครับรองรับนักท่องเที่ยวซึ่งในอนาคตนะครับจะมีการเปิดพื้นที่ต่างๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันเพื่อให้ทุกภาคส่วนนะครับกลับมาใช้ชีวิตแบบ New Normal โดยเร็วที่สุดโดยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะเป็นผู้ประสานงานและเชื่อมต่อระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและภาคเอกชนและในส่วนของภาคประชาชนเช่นเดียวกันให้เกิดการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจและควบคู่กับการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการใช้ชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal สร้างความเชื่อมั่นด้านสุขภาพลดการเสียชีวิตจากโควิด -19 ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้ฟื้นตัวได้เร็วที่สุดและเสริมสร้างสังคมวัฒนธรรมโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคแบบครบวงจรนั่นเองนะครับทางด้านของนายแพทย์เกียรติภูมิยังได้มีการกล่าวอีกนะครับว่าเพื่อให้เป็นการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายนะครับจึงได้กำหนดกลยุทธ์นะครับอีก5 Smart ซึ่งจะประกอบไปด้วย Smart ที่ 1 นั่นก็คือ Smart Reopening นะครับการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยและในส่วนที่2นะครับ Smart Control การมุ่งเน้นเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางพื้นที่เสี่ยงกิจกรรมเสี่ยงและก็กิจการเสี่ยงนะครับในส่วน Smart ที่3นะครับนั่นก็คือ Smart Health Preparedness นะครับนั่นก็คือการยกระดับความพร้อมทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขนั่นเอง ส่วน Smart ที่ 4 นะครับนั่นคือ Smart Information Technology and Communication การพัฒนาระบบข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารความเสี่ยงนั่นเอง ในส่วน Smart ที่ 5 นะครับนั่นก็คือ Smart Mechanism and Participation นะครับคือการสร้างกลไกนะครับบริหารการจัดการแบบบูรณาการวัดความสำเร็จได้นะครับในส่วนของภาคประชาชนนะครับก็ต้องขอความร่วมมือร่วมใจในการใช้ชีวิตและดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับภายใต้มาตรการในการควบคุมโรคแล้วก็ในส่วนของประชาชนในประเทศเองนะครับที่ได้รับวัคซีนโควิด -19 แบบตามเกณฑ์ 70% ภายในปี 2564 นี้ และในทุกจังหวัดนะครับสามารถควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ให้สงบตามแนวทางที่กำหนดได้ และมีผู้ป่วยโควิด -19 อาการรุนแรงที่ติดเตียงนะครับน้อยกว่าหรือว่าไม่เกินนะครับ 60% ในส่วนที่ 5 นะครับในส่วนของอัตราเติบโตของ GDP เพิ่มขึ้น แล้วก็ภาคส่วนประชาชนนะครับมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับโควิด -19 ถึง 80% และเป็นการปฏิบัติตามมาตรการนะครับ Universe Prevention โดยการขับเคลื่อนพร้อมกับมาตรการหลักของกระทรวงสาธารณสุขนั่นก็คือ V นั่นก็คือวัคซีนนะครับทุกภาคส่วนร่วมกันนะครับนำประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัย U นั่นก็คือ Universal Prevention นะครับการป้องกันตนเองอยู่ตลอดเวลา C นั่นก็คือ COVID Free Setting สถานที่บริการนะครับมีความปลอดภัย ผู้ให้บริการฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับและในส่วนสุดท้าย A นั่นก็คือ ATK เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและการตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงนั่นเองนะครับซึ่งนโยบายต่างๆที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการออกมาก็เพื่อเป็นการทำให้เนี่ยประเทศไทยได้กลับสู่นะครับระบบปกติโดยเร็วที่สุดและทำให้ทุกๆคนนะครับและประชาชนเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตแบบ New Normal และด้วยความปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับด้านนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อาลีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกล่าวนะครับว่าตามที่ทางสปสช.ได้แจ้งถึงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขในกรณีบริการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับสิทธิบัตรทองหรือว่าสิทธิของสปสช.นะครับในการดูแลที่บ้านหรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือว่า Community Isolation โดยหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะต้องมีการดำเนินการพิสูจน์ตัวตนผู้ป่วยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันใช้สิทธิ์ในการเข้ารับการบริการหรือว่าการขอรหัสเข้ารับการบริการตามแนวทางที่ทางสปสช.กำหนดก่อนเพื่อเป็นการเบิกจ่ายได้เร็วที่สุดนะครับอย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันการสวมสิทธิ์นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับในพื้นที่ภาคใต้ในขณะนี้นะครับทางสปสช.นะครับได้รับแจ้งจากหน่วยงานบริการนะครับว่าประสบปัญหาในการดำเนินการพิสูจน์ตัวตนของผู้ป่วยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันในการใช้สิทธิ์ในการเข้ารับการบริการทั้งจากปัญหาของสัญญาณเชื่อมต่อแบบระบบออนไลน์การไม่มีสมาร์ทโฟนในการลงทะเบียนที่จะทำให้หน่วยงานนะครับไม่สามารถให้บริการนะครับในการดำเนินการพิสูจน์ตัวตนได้ ให้กับผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการดูแลจากสถานบริการต่างๆนั่นเองทางด้านนายแพทย์จเด็ดยังมีการกล่าวอีกนะครับว่าเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับทางสปสช.จึงได้มีการขยายระยะเวลาให้กับหน่วยบริการในการดำเนินการพิสูจน์ตัวตนผู้ป่วยโควิด -19 หรือว่าเป็นการขอรหัสเข้ารับการบริการเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับในการได้รับสิทธิ์ของผู้ป่วยโควิด -19 ในการเข้ารับการบริการในระบบการดูแลแบบที่บ้านและแบบในชุมชนจากเดิมนะครับภายใน1วันให้เป็นนะครับภายใน5วันนับตั้งแต่วันแรกรับดูแลรักษาผู้ป่วยโดยทางสปสช.นะครับได้ทำหนังสือที่สปสช.ตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมาแจ้งไปยังผู้อำนวยการหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทั่วประเทศและนายแพทย์สาธารณสุขทุกจังหวัดและผู้อำนวยการสปสช.ทั้ง13เขต ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนหน่วยงานเพื่อเป็นการดูแลพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ป่วยโควิด -19 นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็รีบไปติดต่อเพื่อลงทะเบียนในการรับสิทธิ์รักษานะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนให้ถูกต้องด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือข่าวสารดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากจะฟังย้อนหลังนะครับก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับผ่านทางช่องทาง YouTube Channel นะครับกองบัญชาการกองทัพไทยหรือว่า search ได้ที่นะครับ RTARF RTARF สำหรับวันนี้กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี 2564 ในวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9:59 น.ณ วัดกาญจนสิงหาสวรวิหาร แขวงคลองชักพระเขตตลิ่งชันกรุงเทพขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่กรมการเงินทหารหรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพไทยชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยเลขบัญชี 157-207-6196 หรือสามารถบริจาคได้ในพิธีถวายผ้าพระกฐินสอบถามรายละเอียดโทร 02 575 6369
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน